ส่วนคลิปต่อไปค่ะคุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยลองถามดูว่าถ้าสมมติว่าเป็นคุณผู้ชมนะเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อะวิ่งกระโจนเข้ามาใส่หน้าเราจะรู้สึกยังไงหรือจะมีอาการยังไง
ก็ต้องหนีก่อนสิคะคุณอย่างแรก
ปกติเราก็คงจะแบบ ช็อกพังอะ
ตกใจอะ
ตกใจอะไรแบบนี้ในคลิปนี้คุณยายก็ตกใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่บางคนเห็นก็แบบว่านี่ตกใจแล้วเหรอตกใจแค่นี้เองเหรอทั้งๆที่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันใหญ่มากนะเอาไม่เชื่อลองไปดูคลิปนี้กันค่ะ
อุ๊ย
ถ้าเป็นคุณนะจินนี่
โอ้
ตัวเงินตัวทองใหญ่ขนาดนี้เหมือนวิ่งเข้ามาในบ้านแล้วไม่หยุดอยู่ตรงโอ้โหปลายเท้าเลยอ่ะ
ค่ะดิฉันก็วิ่งก่อนละค่ะหรืออาจจะขาแข็ง
อ๋อ วิ่งทำอะไรไม่ถูก
ก็เป็นไปได้นะ
หรือก็คงจะกรี๊ดออกมาแล้วค่ะ
ใช่แต่งานนี้คือคุณยายดูแบบใจเย็นมากอะดูเหมือนหันมาพูดกับคนข้างๆด้วยซ้ำว่าอ้าวมันมายังไงอะเนี่ย
ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านมาไล่มันไปหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วสุดท้ายเหมือนมันก็วิ่งอ้อมแล้วก็วิ่งออกด้านหลังคุณยายไปนะแต่ช็อตที่ตกใจที่สุดก็คือช็อตที่มันวิ่งมาหยุดตรงขาคุณยายนี่แหละแล้วตัวใหญ่มากนี่ดีนะมันไม่กัดขาคุณยายเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้รับบาดเจ็บไปนะคะก็เป็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพตอนที่เจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยเข้ามาในบ้านเกือบจะชนคุณยายด้วยซ้ำคือคุณยายเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่แล้วคุณยายก็ตกใจนะร้องออกมาเหมือนกันแหละที่สุดก็คือตะโกนเรียกหลานสาวว่าเอาตัวเงินตัวทองเข้าบ้านแล้ววิ่งไปทั่วบ้านอ้อมหลังคุณยายกระโดดหนีทั้งหน้าต่างอีกบานหนึ่งออกไปเหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งที่อยู่บริเวณถนนชายทะเลบางขุนเทียนนะคุณผู้ชมคือลักษณะเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วขอบหน้าต่างก็ไม่ได้สูงมาก
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนเข้ามาอาจจะเข้ามาทางประตูแล้วก็ออกไปทางหน้าต่างอีกบานหนึ่งทีนี้ไปถามลูกสาวของคุณยายว่า
อุ๊ย ค่ะ
ทำไมคุณยายถึงแบบนั่งนิ่งขนาดนั้นทำไมถึงแบบไม่ตกอกตกใจก็จริงๆแล้วเนี่ยคุณยายตกใจอยากจะหนีก็หนีไม่ได้เพราะว่าคุณยายเนี่ยมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืม อา
นี่แหละค่ะสาเหตุค่ะคุณผู้ชมก็เลยต้องพยายามเรียกให้คนอื่นมาช่วยนะคะก็คาดว่ามันอาจจะถูกไล่มาจากที่อื่นเลยแหละก็เลยตกอกตกใจวิ่งพรวดเข้ามาในบ้านแบบนี้นะคะ
แต่น่ากลัวมากเลยอะคือยังดีที่เจ้าตัวเงินตัวทองไม่ได้แบบกระโจนใส่คุณยายจนล้มลงไปอะยังเหมือนมาหยุดอยู่ตรงหน้าแบบพอดีเลยนะคะ
ใช่ใช่ เหมือนรู้ว่ากล้องอยู่ตรงนี้
เออโอ้โฮ
<laughs> เลยได้ช็อตนี้มาเลย
น่ากลัวมากอ้าวแต่ความน่ากลัวยังไม่จบแค่นี้ค่ะไปกันต่อเลยนะที่สระแก้วคุณผู้ชมที่ตำบล
ค่ะ
มากันอีกมันมาเพิ่มอีกเหรอแม่
ท่าเกวียนอำเภอวัฒนานครที่สระแก้วค่ะ
ไหนดูดิ
ชาวบ้านไปเจออะไรรู้ไหม
เขาว่ามันมาเพิ่มเหรอ
ไหนคะ
งูหลามขนาดใหญ่ไม่ใช่ตัว
ไม่รู้อ่ะ ไหนไหนดูดิ
โอ้
เดียวค่ะมาถึง 8 ตัว
โอ้โหหน้าลงสีเลยครับเนี่ยหน้าลงสีเลยครับเนี่ย
อันนี้เรียกว่าเจอทั้งรังหรือเปล่า
เออ
โอ้โห
เนี่ย คุณผู้ชมมันกำลังกอดรัดกันอยู่ในพงหญ้านะคะใหญ่ขนาดไหนเอาไปดูภาพชัดๆกันดีกว่า
นี่ มันมากันอีกมันมาเพิ่มอีกเหรอแม่ ไหนดูดิ โอ้โหหน้าลงสีเลยครับเนี่ยหน้าลงสีเลยครับเนี่ย
แล้วมันนอนเฉยเลยนะมันไม่รู้คนเลย
นี่ โอ้โหตัวยังใหญ่เลยครับ ดูครับหัวมันอุ้ย
ตอนแรกเกือบไม่เห็นเพราะว่ามันมืดแล้วมันก็อยู่ในแบบเหมือนพงหญ้าอะไรแบบนี้เนาะ
อุ๊ย อา ค่ะแล้วพอไฟฉายสาดเข้าไปปุ๊บ
โอ้โห
คุณเห็นอะไรคะ
ลายแบบนี้ใช่แน่นอน
แน่นอน นี่ไม่ใช่ใครที่ไหนพี่หลามมาเองค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยทางทีมงานอสรพิษมูลนิธิกู้ภัยอรัญญประเทศเนี่ยก็เลยมาทำหน้าที่ช่วยจับงูใส่กระสอบนะคะได้ครบทุกตัวแล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
โอ้ยนี่แล้วดูแต่ละตัวใส่ไม่ธรรมดานะคุณดูสิ
อวบๆยาวๆทั้งนั้นเลย
แล้วพอมีแบบเนี้ย8ตัวตัวเดียวก็ว่าแย่แล้วนะ
ค่ะ
ก็จับแยกถุงเรียบร้อย
ก็ดูปริมาณถุงกระสอบที่วางกองอยู่ตรงหน้านะคะ
นี่ไงจะอยู่ในถุงเดียวกันไม่ได้ด้วยนะต้องแยกนะต้องขังเดี่ยว <laughs> อ่ะเอาไปปล่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะ จับขังแยกขังแยก <laughs> ขังเดียว เออ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ